สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับ ขณะนี้อยู่กับช่องสายลุยสายเลาะ Official จากไปปฏิบัติภารกิจมาเมื่อวานครับผม ไปรับลูกค้าจากศรีสะเกษเข้ากรุงเทพครับผม เมื่อวานอยู่ศรีสะเกษวันนี้อยู่กรุงเทพ วันนี้วันอาทิตย์ครับ วันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม วันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม วันพักผ่อนของใครหลายๆคน แต่เป็นวันทำงานของกับผมครับผม บรรยากาศก็ ครับ คิดว่าน่าจะมีฝนครับผม การจราจรก็ไหลล่องคล่องตัวครับผม อยู่ถนนรองนะครับผม ถนน สงประภาดอนเมือง ออกจากบ้านมาเมื่อกี้นี่ครับผม ขอออกซ้ายหน่อย เพราะว่า เมื่อยเอเล่ นะเราจะไปดูที่ เราจะออกไปที่เหมือนเดิมเหมือนเคย ร้านกาแฟเจ้าเก่าเจ้าประจำ อเมริกาโน่ เย็น ไม่มีน้ำตาลเลยล่ะครับ กิน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม สภาพบรรยากาศตอนนี้ร้อนๆหนาวๆ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว มีฝนบ้าง อากาศเปลี่ยนแปลงได้ทุกวันครับผม อากาศเปลี่ยนแปลง นี่ครับ วันนี้หาเที่ยวแรกก่อนครับผม ต้องกินกาแฟก่อนแล้วหาเที่ยวแรก ท่านใดสนใจใช้บริการนะครับผมฝากงานไว้ด้วยนะครับผม บริการแท็กซี่สายลุย ตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม บริการออกต่างจังหวัดหรือ ต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม บริการไปทำธุระต่างๆ หรือว่าไปเที่ยวหรือให้หรือว่าให้นำเที่ยวนะครับ หรือเช่าเหมาวัน ได้หมดครับผม รถสะอาดนั่งสบายครับผม แอร์เย็นเฉียบ รถสะอาดนั่งสบายแอร์เย็นเฉียบ ส่งตรง จุด ส่งตรงถึงที่หมาย ปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม สำหรับ คันนี้ครับผมผู้หญิงคนเดียวเดินทางได้ครับผม ไม่ว่าจะไปจังหวัดไหนหรือว่า จังหวัดไหนจะเข้ามาในกรุงเทพ ติดต่อมาได้เลยครับผม รถพร้อมคนพร้อมครับคนขับไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ขับรถทางไกลได้ อัธยาศัยดีครับผม เข้าไปดูรีวิวกันได้ครับที่ Facebook ส่วนตัวธวัชเกตกูล หรือว่ากลุ่มครับเหมาแท็กซี่บริการแท็กซี่ทั่วไทยครับผม หรือว่าเพจครับเหมาแท็กซี่ออกต่างจังหวัด แท็กซี่ส่วนบุคคลครับผม เข้าไป ดูรีวิวได้ครับประกอบการตัดสินใจ ของทุกๆท่านครับก่อนที่จะใช้บริการกัน ติดต่อจองคิวสอบถามรายละเอียดมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สี่ สาม แปด แปด ศูนย์ รับรองชื่อนี้ ท่านใช้บริการแล้วจะ ติดใจอย่างแน่นอน พูดแล้ว การจราจรก็ ปกติครับผมวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นี่จะหาคนยากหน่อยครับผม บ่ายๆเที่ยงๆนะครับคนจะออกมา เที่ยว หากินอาหารกันครับผม ถึงจะมีคนครับผม นี่ครับขณะนี้ฝั่งโน้นนะครับเห็นไหมครับ เป็น ถนนดอนเมือง สนามบินดอนเมืองครับผม ใกล้ๆจากบ้านผมครับไม่ไกลครับประมาณ สามกิโลได้ครับผมจากวัดวัดวัดมาจากบ้านนะครับมาถึงสนามบินสามกิโลได้ครับผม หรือใครมีญาติบินมาจากต่างประเทศจะเหมารถ จะให้ไปส่งที่ต่างจังหวัดภูมิลำเนาที่ท่านอยู่นะครับติดต่อมาได้เลยครับผม ท่านใดที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับผมซึ่งกันและกันครับผม ท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนกันนะครับ เฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับขอบคุณครับ